สวัสดีครับ ไอดูยูดู ครับ วันนี้เราได้รับกล่องอะไรมาไม่รู้ ใหญ่มากเลย คิดว่าน่าจะเป็นกล่องจาก GWM ก็คือ Great Wall Motor ประเทศไทยนั่นแหละ เดี๋ยวเรามา unbox กันว่าในกล่องเนี้ยมันคืออะไร ใหญ่มากนะ เดี๋ยวลองแกะดูว่าว่าเป็นยังไงเนาะ จริงๆได้ขอกล่องมาก็ สอง วันแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้แกะดูเลย นี่แทนแทนแทนกล่องใหญ่มาก GWM ประเทศไทยจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามาเซอร์ไพรส์อะไรเรานะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เขาให้กล่องนี้มาทำไม เปิดเลยนะ ปั๊บ กล่องโคตรสวยอ่ะ อันแรกเนี่ยมีการ์ดมาให้ จะมีตัวนี้นะเป็นซองแล้วก็มีการ์ดนะครับ เรียนแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน Great Wall ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ปี หกสี่ จนถึงตอนนี้ก็ จะ หนึ่ง ปีครบพรุ่งนี้พอดีกลยุทธ์หลักมี สาม อย่าง เข้ามาเป็นผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้า นะครับ การรับฟังเสียงจากผู้บริโภค นะครับ แล้วก็ดำเนินรูปแบบดำเนินธุรกิจแบบใหม่ สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้บริโภคชาวไทยก็จะเป็น สาม หลักๆ ในระยะเวลาการดำเนินงานมา หนึ่ง ปี แล้วก็ Great Wall ก็จะกำลังจะเข้าสู่ปีที่ สอง สุดท้ายอยากจะเชิญชวนให้ ทุกๆคนเนี่ยเฉลิมฉลองความสำเร็จกับทาง Great Wall Motor ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยจะมีงานเนาะ งานที่ชื่อว่า GWM First Year Together นะ จะเป็นการไลฟ์ เป็น streaming live นะ ผ่านทาง YouTube อ่า TikTok และที่สำคัญที่ง่ายที่สุดที่คนไทยเล่นก็คือ Facebook เราสามารถเข้าไปดูได้ใน GWM Thailand นะครับ จะมีไลฟ์พรุ่งนี้เริ่มตอนหนึ่งทุ่ม ก็ไปดูกันว่าเขาจะคุยอะไรบ้าง เขาจะคุยสรุปเกี่ยวกับผลประกอบการปี หกสี่ นะ แล้วก็กลยุทธ์และทิศทางที่จะดำเนินในธุรกิจของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นการ์ดอันแรกนะครับ ส่วนข้างในการ์ดในนี้ก็จะมีการ์ดที่ข้างหลังจะสามารถ ทำแบบเป็น เป็น คิว อาร์ code อะสามารถสแกนแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมได้เลย มีอะไรบ้าง มีป๊อปคอร์น มี galette มีป๊อปคอร์น galette นะ มีอะไรเนี่ย เป็นขนมปัง มีช็อกโกแลตบาร์ เออ จะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะครับ แล้วก็มีน้ำด้วย อันนี้เป็นน้ำโซดา เนาะ แล้วก็มีน้ำอะไรวะเนี่ย สตรอเบอรี่โซดามั้ง นี่ไฮโซทุกอันเลยอะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายเป็นเป็นน้ำหอม อืม เขียนว่า Cherry Blossom เป็นน้ำหอม คาดการณ์นะ จากที่เดาเขาให้ของมาเนี่ยคือ เอ่อเขาอยากให้ตอนดูเนี่ยเราได้กินขนมไปด้วย ตอนเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปี ก็จะให้เราเนี่ย มีกลิ่นดมหอมๆไปด้วย ถือว่าคิดได้ครบหลายๆสัมผัสเลย นะครับก็อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ของทาง Great Wall เนาะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพรุ่งนี้วันที่เก้าก็วันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองเนาะอย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์การไลฟ์กันนะครับครบรอบหนึ่งปีของ Great Wall ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับถ้าเกิดพูดถึงของเรามั่งเนาะก็ GWM หาดใหญ่เนี่ยก็ มีกำหนดในการเปิดให้บริการในช่วงปลายเดือนมีนาเนาะลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะ เข้ามาใช้บริการได้แน่นอนผมยังยืนยันว่าเราจะเสร็จทันมีทั้งรถเทสให้ดูศูนย์บริการรูปแบบใหม่มีศูนย์บริการที่ทันสมัยนะโชว์รูมและศูนย์บริการที่ทันสมัย ก็สามารถมาใช้บริการได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ GWM หาดใหญ่คนที่ต้องการมาเป็นทีมงานเดียวกับเราเรากำลังรับสมัคร ไอ แอม อยู่ แล้วก็ผลตอบแทนค่อนข้างสูงทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเคยเป็น Air Hostess มาคุณจะเป็น เอ็ม ซี มาหรือคุณจะเป็นพริตตี้มาเราก็ยินดีรับพิจารณาพิเศษนะครับเพราะมันจะเป็นรูปแบบการขายที่เป็นแบบการขายแบบใหม่แล้ว ลูกค้าสามารถเชื่อมั่นได้ว่า แคมเปญที่ลูกค้าได้ณวันนี้คือแคมเปญที่ดีที่สุดของประเทศไทยเพราะทุกที่ขายราคาเท่ากันทางนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าซื้อที่นี่จะถูกกว่าหรือจะแพงกว่านะครับก็สามารถมั่นใจได้เลยย้ำอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้มีงานอย่าลืมไปดูกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ เพจ GWM Thailand ด้วยนะครับแล้วก็เพจของเราด้วยเนาะ ไอดูยูดู นะครับฝากทุกคนติดตามด้วยเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีอะไรยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไอดูยูดู ครับ